สวัสดีครับ พบกับพวกเรากลุ่ม two in one วันนี้เราจะมาเสนอวงล้อ
สะกดคำค่ะ
พบกับครูแดกครับ
ครูแนนค่ะ
ครูตุ๊กค่ะ
สามคนเราจะมานำเสนอนะครับ วัตถุประสงค์และวิธีการเล่นนะครับ หรือวิธีวิธีการสอน พบกับครูตุ๊กเลยครับ
วัตถุประสงค์นะคะของวงล้อสะกดคำนะคะ หนึ่ง เพื่อช่วยให้นักเรียนรู้จักตัวสะกดคำนะคะ สอง เพื่อให้นักเรียนฝึกสะกดคำค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการใช้ค่ะ โดยครูแนนค่ะ
ค่ะ สำหรับวิธีการใช้นะคะ จะมีตัวหนีบนะคะ เราหนีบไปที่วงล้อเสร็จแล้วปุ๊บพอเราหมุนนะคะ หมุนวงล้อปุ๊บนะคะ จะมีพยัญชนะแล้วก็สระนะคะ เราก็สะกด ว อี วี นะคะ ตัวอย่างเช่น ออ่างกับสระอึก็ออึอึค่ะ แล้วก็ผู้ใช้นะคะ คนที่ใช้ก็สามารถใช้คำต่างๆนะคะ พยัญชนะต่างๆใส่ไปในวงล้อได้
เปลี่ยนพยัญชนะได้นะคะ
ค่ะ
ครับผมนะครับแล้วก็ทั้งกลุ่มเลยนะครับ เห็นไหมว่าวงล้อสะกดคำมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับ เราคุณครูเราควรจะสอนเด็กให้ถูกต้องนะครับ และมีสื่อที่ถูกต้องทันสมัยสวยงาม ให้เหมาะสมกับเด็กนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ